เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมทีวี Hisense รุ่น ห้าห้า บี เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ยู ดับเบิลยู เครื่องไม่ติดนะครับ ลูกค้าแจ้งไม่ติดมาเสียบปลั๊กดูแล้วก็ไม่ติดนะครับ ไฟสถานะ on off ไม่แดงมาดูข้างในกันนะครับเพื่อนๆว่าอะไรเสีย หรือเข้ามาเครื่องข้างในเครื่องก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อยู่ประมาณนี้ เครื่องข้างในก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ตัวนี้ห้าสิบห้านิ้ว เช็คไฟเบื้องต้นไฟสามร้อยอยู่ที่ สี่ร้อยไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นี่มีนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็ตัวหลักๆที่ไฟ ร้อย สองร้อยยี่สิบเข้ามาก็จะมาแปลงสามร้อย ก็ไฟจุดนี้มีแล้วก็ มาทำเป็นสามร้อยแปดสิบห้า power factor อันนี้มี นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ ดูสภาพเครื่องนะเพื่อนๆนะ เหมือนเหมือนโดนอะไรมานะ เหมือนโดนอะไรมาหรือโดนน้ำเกลือหรือ หรือน้ำเค็มหรืออะไรไม่รู้นะ ไฟหลักๆไฟสามโวลต์มีนะเพื่อนๆ ก็สรุปให้เลย ก็เมนบอร์ดก็บอร์ดตัวนี้ one board เสียถ้าสมมุติว่าเมนบอร์ดกับ supply อยู่ด้วยกันก็เรียก one board ก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะเสีย เดี๋ยวดูก่อนหน้าอะไรเรามีไหม บอร์ดของเรามีแต่ไม่ตรงนะเพื่อนๆ บอร์ดเดิมเครื่องก็ ห้าห้า บี เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ยู ดับเบิลยู แล้วบอร์ดที่เราจะมาทดสอบกันใหม่ ห้าห้า บี เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ยู ดับเบิลยู แต่ ขาอุปกรณ์ไม่ตรงนะเพื่อนๆนะ ยกตัวอย่างเช่น จุดลำโพง อยู่ห่างกันอันนี้ไม่ใช่ปัญหาถ้ามันใช้กันได้เราก็ ขยับต่อมาใส่กันได้แล้วสายแพรนี้เออดูเบื้องต้นแล้ว เท่ากันนะเดี๋ยวมาทดสอบดูนะเพื่อนๆนะ แล้ว ชุด Wi-Fi เนี่ยใช้คนละแบบ ของเดิมนี่จะใช้เป็นตัวเสียบ อันนี้เป็นสายแพรใส่ แล้วก็ ตัวนี้ก็น่าจะตรงนะเดี๋ยวจะมาใส่ลองดูนะเพื่อนๆนะว่ามันจะติดไหม ใส่เข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆบอร์ดตัวนี้ รุ่นตรงนะเพื่อนๆแต่ ไอชุดนี้ไม่เหมือนกันเพื่อนๆนะ ไอขั้วลำโพงไม่เหมือนกันอันนี้ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็ สายไม่ถึง แล้วก็แค่ ถอดตัวนี้ออกถอดแล้วค่อยต่อสายเชื่อมบวกลบไปหากันเพราะว่ามันต้องขยับมานิดนึงมันต้องขยับมานิดนึงสายแพรตรงกันนะเพื่อนๆนะ นับแล้วเท่ากัน แล้วก็จะมีแตกต่างอยู่ตรงไอ้จุด Wi-Fi นะเพื่อนๆนะ จุดรับ Wi-Fi ตัวนี้นะเพื่อนๆของเดิมมันจะอยู่ อย่างนี้นะเพื่อนๆนะอันนี้เราก็ต้องไปหาตัวเดิมของบอร์ดที่มาใส่ใหม่นะ มาเสียบแล้วก็เอาวางไว้ตรงไหนก็ได้ตัวนี้ ไอตัวชุด Wi-Fi เดี๋ยวมาลองดูด้วยกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาลองดูด้วยกัน ว่ามันจะรับได้ไหมมันจะได้ไหม เบื้องต้นเบื้องต้นเสียบปลั๊กแล้วรู้สึกว่า จะแดงๆอยู่นะฮะเพื่อนๆนะ จะ มีไฟแดงอยู่ออกรูนี้นะเพื่อนๆนะ แต่ตัวนี้มัน เห็นแวบๆอยู่นะไฟ แอล อี ดี เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวดูด้วยกันเลย อ่าถ้าไฟแดงตัวนี้ติดก็น่าจะมี โอกาสนั้นเพื่อนเดี๋ยวเสียบสาย เอช ดี ก่อนนะ มาดูด้วยกันเลยนะครับ ถ่ายทำคนเดียวนะครับจับกล้องคนเดียว มาดูหน้าจออ้าวถ้าอย่างนี้ก็มีโอกาสนะเพื่อนๆนะ ก็มีโอกาสนะ ก็น่าจะ น่าจะปิดงานนะเพื่อนๆนะแล้วเราค่อยกดเข้า ช่อง เอช ดี